แม่มากิ๋นข้าวเหีย ขวายแล้วนะ
กิ๋นข้าวนะบอก กูตึงก้ายเก้าของกิ๋นแกงผักกาดนะมันเนาะ
แม่ก็ผ่อก่อนจ้า
เออ ถ้าบ่ใจ้แกงผักกาดก็แกงผักละ บ่แกงผักละก็แกงผักปัง
โอ้ ก็จะเยียะจะได้อะ เฮาก็กิ๋นเอี้ย เยียะก๋านก็ดีเยียะเอี้ย
กูกึ๊ดเด้อ ไอ้น้อย ปีแล้วมันมาบ้าน กูกิ๋นจิ๊นหวานค่ำ
เออ ก็มันเมินเปิ้นมาแล้ว จะกิ๋นอย่างใดก็ได้ก่ะ อันเฮานี่กะเยียะหื้อแม่กิ๋นตึงวันน่ะ มันก็ผักพ่องจิ๊นพ่องอะไก่แม่
มา กิ๋นก็กิ๋น กิ๋นหมดมันหื้อมันต๋ายเลย
เออ กิ๋นเหียก็ได้ ก็จะไปโต้งแล้วนี่
เออ ไปโต้งมันแลงแล้วมึงเอาผักปังเนี่ยสักหาบนึ่ง กูลำ ลำมักกะ ลุกมาหมดเจ๊า เมียบ่าอ้ายมันก็ไปไหนเนี่ย หอเฮือนเรือนดาวก็ตึงบ่ปัดบ่ากวาด ถ้วยก็บ่ล้าง ของกิ๋นก็บ่มี เฮ้ย
อุ๊ยป้อ ลูกสะใภ้ก็มี อย่ามากวาดบ้านคนเดียวน่ะ
โอ้ มันบ่ใจ้ลูกตับลูกต๊อง มันบ่ได้กิ๋นแฮง มึงเป๋นลูกเป๋นหลานใผอี่น้อย อุ๊ยจ๋ำบ่ได้
ก็เป๋นหลานไอ้แซมนะก่ะ
หน้าอย่างคำหล่อเบ้า โอ้ย อย่ามางามแต๊งามว่าแต๊ มึงจะไปไหนอี่น้อย
น้องจะไปบ้านป้าจ๋านย่า น้องไม่ไปแล้วเน่อ
เออ ไปละกะ โชคดีเน่อ ลูกหลานคนงาม อย่าอ่อนตะวาวันซืนสูงเกิ่งเดิ่งอย่างผีเปรต
คนเฮากิ๋นเพราะหามยามซวย หาคนมาจ้วยมันบ่มี บ่มี ก็เปิ้นว่ากิ๋นมันก็ยังว่าหาย ว่ามันเปิ้นก็อายก็เลยว่าเป๋นสิ่งดี คนหัวไฟสุดมันย่อมมีความ
กับไทยกับแต่หน้าบ้านหน้าที่
คนเฒ่าอย่างนี้จะอู้อกถึงหลัง
อีแม่เฮาต้มเห็ดเฟืองไว้ในตู้เนอะถ้าอยากจะกินก่อนเตอะบ่ถ้ารอเฮาอะเนอะ
โอ้โหมึงบ่ต้องห่วงอีแม่อะมาตอนตะกี้อีโอยเอาแกงมาให้อีแม่ โอ้ก็มันจับพริกจับเกลือล้ำล้ำเลย
โอ้ยแกงพี่เอ้ยนี่หยังเฮาน่ะแกงลูกโต่งมาฝากพี่เอ้ยมาให้อีแม่ไปยาก
หาโอ้โหบอตีเตอะอีแม่กินไปปั๊บถ้ามันไม่หาบุญบุญเลย
คนเฒ่าเนี่ย
โอ้อันนั้นไผ่มาให้แกหมอ
ไอ้แซมอยู่ไหนแม่
ไอ้เสื้อที่ขายนี่นะมึงจะไปไหนไอ้แถม
ถ้าว่าป่าปิ้งเนี่ยมือป้าป้อเนี่ยถ้าเกิดป้าป้อจะได้กินข้าวลำแต่น้อยจะได้ตุ้ยอะ
โอ้ขอบคุณหนักหนักเลยแถมชักเลยโอ้บัดเดียวดูหน้าตางามข่าวคุณบุญแต่
อ๋อ ขอบคุณป้าป้อขอบคุณเอาไปนะเด้อ
โอ้ รักษาเนอะ
เออคนเฒ่านะอู้หน้ามือหลังมือปิ้นป๊อกปิ้นแป๊กคนเฒ่าตาปิ้ง
ได้รางวัลนะ ขอบคุณสายันได้รางวัล แม่บัวตองไม่ได้บอกว่าให้เด็กหรือว่าให้ครูนะ อนุโลมว่าครูสายันเก็บไปเลย
เมื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยขอเรียนเชิญนะครับนักแสดงมาตรงกลางเวทีนี้เลยครับแล้วคุณครูด้วยนะครับ เชิญเลยครับทั้งหมดเลยครับเชิญมาเลยรวมถึงนักดนตรีที่อยู่ทางด้านหลังด้วยครับขอเชิญด้านหน้า ขออนุญาตนะครับช่วงนี้เราจะเข้าสู่การประกาศและก็มอบรางวัล
ขอเชิญ นักต้นแบนนักต้นแบน